อะไรนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะพัฒนาหรือว่าช่วยเหลือในการ
สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมจัดประชุมรับฟังความคิดเห็นแนวทางการดำเนินงาน SME Coaching Online สองพันยี่สิบเอ็ด ภายใต้โครงการ Train the Coach ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายวรพจน์ ประสานพาณิชย์ ผู้อำนวยการฝ่ายสนับสนุนองค์กรความรู้ และระบบให้บริการ SME สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม เป็นผู้แทนจากสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ดอกเตอร์วีรพงษ์ มาลัย ผู้อำนวยการเป็นประธานในการเปิดประชุมรับฟังความคิดเห็น และแนวทางในการดำเนินงาน SME Coaching Online สองพันยี่สิบเอ็ด กล่าวเปิดการประชุม การประชุมรับฟังความคิดเห็นและแนวทางในการดำเนินงาน SME Coaching Online สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นกิจกรรมในโครงการ Train the Coach โดยจัดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการพัฒนาโค้ชในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือ SME โดยมีความพร้อมและความสามารถในการพัฒนาตนเองจนมีการเปลี่ยนแปลงธุรกิจ Transforming ให้ทันกับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในยุคใหม่ หาก SME ขาดผู้ให้คำปรึกษาแนะนำเพื่อการขับเคลื่อนธุรกิจ ธุรกิจจะเสียโอกาสจากการพัฒนาใหม่ๆ ที่จะช่วยให้ผู้แข่งขันรายเล็ก สามารถที่จะแข่งขันได้ไม่แพ้รายใหญ่ และกลายเป็นผู้ล้าหลัง ไม่สามารถแข่งขันได้ในที่สุด และได้ดำเนินการต่อเนื่องมาเป็นปีที่ สี่ จากความก้าวหน้างานตลอด สาม ปี มานั้น ขณะนี้มีการขึ้นทะเบียนโค้ชทั่วทั้งประเทศ และจะเข้าสู่ระบบจำนวน สามพันห้าร้อยสอง ราย กระจายอยู่ทั่วประเทศ ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลที่มีความเชี่ยวชาญและมีความสามารถ และมีประสบการณ์เพียงพอในการให้คำปรึกษา และช่วยเหลือ SME แก้ไขปัญหาได้ และยังได้มีการส่งเสริมความรู้และประสบการณ์ให้กับโค้ชให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้นอีกด้วย
ก็มีเขาเรียกว่า learning curve ก็คือมี